นารายาจับมือน้องหมีเนยเปิดตัว NaRaYa x Butterbear Collection นารายา นารายา จับมือน้องหมีเนยเปิดตัวคอลเลกชันสุด cute NaRaYa x Butterbear Collection เสิร์ฟเดทแรกกับหนุ่มในฝันปอนพลวิทย์จัดเต็มความฟินให้เหล่ามัมหมีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนร่วมฉลองกันอย่างใกล้ชิดท่ามกลาง บรรยากาศสุดพิเศษและสดใสในแบบน้องหมีเนยในงาน Our First Date เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Crafted by Heart สุดฝีเข็มเพื่อเธอที่นารายาช็อปชั้น G at ไอคอนสยาม โดยงานนี้หนุ่มปอนพลวิทย์เกตประภากรหนุ่มสุด cute ในฝันที่มาร่วมออกเดทในครั้งนี้ว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจ ที่ได้มาร่วมสนุกในกิจกรรม Our First Date ในวันนี้ ซึ่งนับครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสและร่วมกิจกรรมกับน้องหมีเนย พร้อมมัมหมีอีกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ซึ่งต้องขอบคุณทางแบรนด์นารายา ที่จัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้และให้โอกาสตนได้มาร่วมสนุกกับทุกคนในครั้งนี้พร้อมฝากสินค้าคอลเลกชัน NaRaYa x Butterbear Collection ที่มีความพิเศษและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้องหมีเนยให้มัมหมีและทุกท่านได้เลือกซื้อด้วยครับด้านคุณพสินลาทูรัส รองประธานกรรมการบริหารบริษัทนารายอินเตอร์เทรดจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าแบรนด์นารายา นารายา เปิดเผยว่างาน Our First Date เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Crafted by Heart สุดฝีเข็มเพื่อเธอในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของแบรนด์ที่ได้จัดขึ้นเพื่อเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ภายใต้ความร่วมมือกับน้องหมีเนย ด้วยการออกแบบตัดเย็บและการเลือกใช้วัสดุอันเป็นเอกลักษณ์ของนารายา ที่อยู่คู่คนไทยมากว่า สามสิบห้า ปีที่นำมาผสานกับความเป็นน้องหมีเนย จนสามารถรังสรรค์เป็นสินค้าคอลเลกชันสุดพิเศษ พร้อมสีสันและลวดลายน้องหมีเนยในอิริยาบถต่างๆไม่ซ้ำใคร เป็นสินค้าคอลเลกชันพิเศษที่มีความน่ารัก และเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความร่าเริงสดใสเป็นพิเศษ โดย NaRaYa x Butterbear Collection เป็นคอลเลกชันพิเศษลิขสิทธิ์แท้ลายน้องหมีเนย สิบเอ็ด รายการและมี Exclusive Set ที่จะมีไอเทมพิเศษด้านในมีสินค้าให้เลือกช็อปตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ประกอบไปด้วยพวงกุญแจน้องหมีเนย กระเป๋าผ้ากระเป๋าเครื่องสำอาง กระเป๋าสะพายข้างหมวก ทรง bucket รองเท้าแตะสุดนุ่มขนาดใหญ่พวงกุญแจอะคริลิก กระเป๋าเป้ผ้ากันเปื้อนและกระเป๋าสะพายข้างขนาดเล็กซึ่งนอกจากจะสามารถซื้อแยกชิ้นได้แล้ว ทางนารายายังเอาใจมัมหมีและ ลูกค้าสุดพิเศษด้วย Exclusive Set ที่มาพร้อมกระเป๋าไซส์ใหญ่พิเศษ ที่รวมสินค้าในคอลเลกชันทั้งหมดไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วอีกด้วย NaRaYa x Butterbear ถือเป็นเซอร์ไพรส์ของแบรนด์ที่ได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาด ตั้งแต่เริ่มวางขายวันแรกทั้งจากหน้าร้านและช่องทางออนไลน์ โดยหลายรายการที่สร้างปรากฏการณ์โซเอาตั้งแต่วันแรกๆของการวางขายจนมีกระแสเรียกร้องจากแฟนคลับเพื่อเปิดพรีออเดอร์อีกครั้ง ซึ่งต้องขอบคุณลูกค้าและเหล่ามัมหมีของน้องหมีเนยทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับนารายาเป็นอย่างดี คุณพสินลาทูรัสกล่าวสำหรับมัมหมีของน้องหมีเนยและแฟนๆกระเป๋าแบรนด์นารายาที่สนใจสินค้า NaRaYa x Butterbear Collection สามารถติดตามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมและสั่ง ซื้อได้ที่หรือผ่านช่องทางไลน์แบรนด์นารายา Facebook นารายาโก อินสตาแกรม นารายาขีดล่าง Official TikTok นารายาและหน้าร้านนารายาทั้ง สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศ